มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะทริปวันนี้ที่เราพาไปทั้งยิงปืน แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยๆที่ House Hamburg ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วคำถามประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกับช่วงนี้เลยค่ะ Smart Bonus
Smart Bonus วันนี้เชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามท้ายรายการ เพื่อรับของที่ระลึกจากทางรายการ ผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่าน จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ เป็นชุดไฟส่องสว่าง Galax HID มูลค่า 14,400 บาท จาก Bankin Xenon สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ จุดเด่นของกีฬายิงปืนแบบ IDPA คือข้อใด A เป็นการยิงปืนที่สามารถประยุกต์ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน B เป็นการยิงปืนที่สามารถเลือกชนิดเป้ายิงได้ ร่วมสนุกได้ง่ายๆ เพียงคุณผู้ชมพิมพ์คำว่า SM เว้นวรรคและตามด้วยคำตอบข้อ A หรือข้อ B และส่ง SMS มาที่เบอร์ 089 783 1999 089 783 1999 ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง www.smartvariety.tv เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามไปว่าจุดเด่นของ Panther Creek Resort คือข้อใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ B เป็นรีสอร์ทสไตล์คาวบอยที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับคำถามประจำสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แล้วส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการมีส่วนร่วมกับรายการค่ะ เข้าไปที่ Facebook และ search หาคำว่า Smart Variety ค่ะ จะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์หรือแนะนำอะไรเราก็ยินดีนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ www.smartvariety.tv นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณไทย IDPA Club ค่ะ ที่ให้ชิวๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ และร้านอาหาร House Hamburg ค่ะ ที่ให้ชิวๆได้รับประทานอาหารอร่อยๆค่ะ และกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าชิวๆจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนอีกในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ และขอฝากไว้นะคะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งกรุณาตรวจเช็คเครื่องยนต์เพื่อความปลอดภัยค่ะ วันนี้นะคะชิวๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ